มีประเด็นข่าวบริษัทจดทะเบียนที่น่าสนใจนะครับ มาดูกันที่ ซีพีเอฟ ครับ ได้มีการคว้ารางวัลอันดับ 1 นะครับดัชนีความยั่งยืน DJSI กลุ่มอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์อาหารของโลกนะครับ ประจำปี 2023 ครับ บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ ซีพีเอฟ นะครับ ได้คะแนนสูงสุดจากดัชนีความยั่งยืน Dow Jones Sustainability Index นะครับ ปี 2023 หรือว่า DJSI นะครับ ในกลุ่มอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์อาหาร จากการประเมินของ S&P Global ครับ แล้วก็ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกต่อเนื่องเป็นปีที่ 9 ในกลุ่มประเภทตลาดเกิดใหม่หรือว่า Emerging Market นะครับ คุณประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐครับ ประธานคณะผู้บริหาร ซีพีเอฟ ก็บอกว่าผลการประเมินดังกล่าวสะท้อนการรักษามาตรฐานของความเป็นผู้นำด้านความยั่งยืน โดยให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนของผู้มีส่วนได้เสียทุกภาคส่วนตลอดห่วงโซ่คุณค่า ตั้งแต่เกษตรกร คู่ค้าธุรกิจ ผู้ถือหุ้น นักลงทุน พนักงานชุมชน เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมครับที่มุ่งมั่นผลิตอาหารนะครับเพื่อสุขภาพและโภชนาการที่ดีสำหรับผู้บริโภค ตลอดจนใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดประโยชน์สูงสุด ตามแนวทางเศรษฐกิจหมุนเวียน ภายใต้กรอบยุทธศาสตร์ ซีพีเอฟ ก็คือ Climate People แล้วก็ Food Security นะครับที่มีพันธกิจสร้างความมั่นคงทางอาหาร ทั้งในภาวะปกติและภาวะวิกฤตครับ พร้อมดำเนินธุรกิจด้วยวิสัยทัศน์เป็นครัวของโลกอย่างยั่งยืน ได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และยึดมั่นในปรัชญา 3 ประโยชน์สู่ความยั่งยืน ตามดำริของประธานอาวุโสคุณธนินท์เจียรวนนท์นะครับ คือมองประโยชน์ของประเทศประชาชนและบริษัทเป็นแนวทางขับเคลื่อนองค์กรครับ
เป็นอีกหนึ่งองค์กรนะคะที่ให้ความสำคัญและค่ะในด้านของการดูแลและการเติบโตแบบยั่งยืนนะคะ